นินทร์ทรงวรกุลพันธ์นะครับ ชื่อเล่นว่าซัน อายุ 21 ปี หมายเลข 10041 ครับ ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ ดีเท่ากับเธอทำตัวของเธอเอง ให้เธอคิดเอาเองว่าชีวิตของเธอเป็นของใคร ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ หากเธอไม่รักมันมาใส่ใจ ถูกเขาทำร้าย เพราะใจเธอแบกรักมันเอง
สวัสดีครับ ผมนายศักดาว ชื่อนายศักดาวันแรกครับ ชื่อเล่นชื่อตาครับ หมายเลข 10042 ครับ หากความรักเกินในความฝัน เราจมปิดโดยไม่รู้จักกันปฏิทินได้บอกคืนและวัน ดังที่ฉันไม่เคยต้องการ ที่อยากให้เธอได้พบกับฉัน เราสมรสโดยไม่มองหน้ากัน จูบเพื่อร่ำลาในความสัมพันธ์ ก่อนที่ฉันจะปล่อยเธอหายไป โดยไม่รู้จักเธอ ดนตรีนั่นก็คือชีวิต จังหวะก็ยิกไอชีวิตก้าวไป แสงสีที่สวยสดใส นั่นเป็นจิตใจและสดใสเสรี เสียงปรบมือคือกำลังใจ ให้ต่อสู้ไปอย่าได้ต่อยหนีความภาคภูมิใจที่มีเกียรติยศศักดิ์ศรี จากพวงมาลัย
สวัสดีครับ ผมชื่อนายณัชพล ชัชวาลลิขิตกุลครับ ชื่อเล่นชื่อดีมครับ อายุ 18 ปีครับ หมายเลข 10043 ครับ ถ้ามันจะเจ็บแล้วมันจะจม ต้องเจ็บเท่าไรฉันก็ยอมแต่ถ้าค่อยๆเจ็บแล้วค่อยๆทรมานต่อไปอีกนานแสนนานฉันไม่ยอม If I die young, baby in sand, lay me down on bed of roses, see me in the river. I don't send me away with the words of a love song. The sharp line on the short line. For well, I had just enough time.
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมชนกศรีทวีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมชนกศรีทวีค่ะ ชื่อเล่นชื่อไม้หมอนมาจากสงขลาหาดใหญ่เนี่ยค่ะ ก็เลข 10044 ค่ะ กล้ากลับไปหาเขาหรือเปล่า ไปกับฉัน กลับไปหาเขาแล้วบอกว่าเรารักกันทำได้ไหม กล้าพอไหมที่จะทำแบบนี้ โอ้โห กล้ากลับไปหาเขาหรือเปล่ากลับไปย้ำคำที่บอกว่าเธอไม่รักเขาจบกันแล้ว ทำให้ฉันหน่อยได้ไหม ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้ประนมสองมือขึ้นกราบกรานเธอโปรดอย่าไป
สวัสดีค่ะ ชื่ออิสรีตนะเผ่าทิพย์ชื่อเล่นชื่อมิวสิกอายุ 21 ค่ะ เลข 10045 ค่ะ
มารักทำไมตอนนี้ ตอนที่จะเสียฉันไป ทั้งที่ฉันทุ่มให้หมดใจ แต่เธอกลับทิ้งมัน ไม่เคยรัก ไม่เคยนึกแค่ กัน แล้วจะเอาอะไรกับฉัน ไม่รักกันแล้วยังจะห่วงทำไมไม่เข้าใจ 슬퍼하지 마, no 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 쫓아가 아니야, no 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 언제나 나 나 내게 항상 미치게 그때 내 서버저버 이제 지금 다가와 그대 언제만 내게 두개. Good morning, Baltimore. Every day's like an open door. Every night is the fantasy. Every sound's like a symphony. And I promise Baltimore. Good morning, Baltimore. Every day's like an open door. Every night is the fantasy. Every sound's like a symphony. And I promise Baltimore. And someday when I take to the floor, the world's gonna wake up and see Baltimore and me.
สวัสดีค่ะ ชื่ออภิสราตนพอทิพย์ชื่อเล่นชื่อว่าเมโลดี้ เบอร์ 10046 ค่ะ
เป็นแฟนกับฉันกฎข้อแรกก็คือห้ามทิ้ง ข้อที่สองก็คือห้ามทิ้งโกรธมากหลายถ้าเธอมาทิ้งไม่ใช่ถังขยะฉันไม่ใช่ถังขยะแล้วข้อที่สามก็ยังห้ามทิ้งยันข้อเก้าก็ยังห้ามทิ้งไม่ได้แกล้งเนี่ยพูดจริงๆฉันไม่ได้แกล้งหรอกฉันไม่ใช่พี่จะมาหลอกเธอได้ไง Up where they walk, up where they run, up where they stay all day in the sun, wandering free. Wish I could be part of that world. If Mama was married, we live in a house as private as private can be. Just Mama, three ducks, five canaries, a mouse, three monkeys, and father, six turtles, and me. If Mama was married.
If Mama was married, we live in a house as private as private and be. If Mama three dogs by and there is a monk, two monkeys and father, six turtles and me. If Mama was married.
Mama, get out a white dress, you done it before.
Be that my success. Mama, get on out the rice. We all to get drunk. This would be last.
Oh, Mama, say yes.
And one star we are what you may. Oh, Mama, get dancing and this thing and with the and Mama get married away. Oh, Mama, get married today.
สวัสดีครับ ชื่อบอมสรายุทธ10047 ครับ
อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ เธอบอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่า เธอจะรักฉันเสียที มีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจได้โปรดบอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย
สวัสดีค่ะ ชื่อส้มเปรี้ยวสศิการศรีพุทธ อายุ 17 ปี หมายเลข 10048 ค่ะ
รักเรายังไม่เก่าลงใช่ไหมหรือการเวลาหมุนไปเปลี่ยนใจเธอเป็นอีกดวง เธอยังคิดถึงฉันไหม
สวัสดีครับ ชื่อสิริเทพยโสครับ ชื่อเล่นชื่อไทยครับ หมายเลข 10049 ครับ
จะเอาจากไหนให้เธอ ให้ไปแล้วหมดใจ หนึ่งคนก็มีหนึ่งใจ เท่านั้นที่มี จะเอาจากไหนให้เธอ เมื่อวันนั้นเธอไม่ใยดี บอกเธอได้เพียงวันนี้ ฉันเสียใจ
คิ้วโก่งดังคันศร เจอกงามงอนที่งานพระป่า เอวองค์สวดทรงนำพา ดุจนางฟ้า มาเยือนดิน สวยเหลือเกินแก้มสาว ขาวเหมือนดังไข่หิน ดวงตาสองข้างดุจนิล อยากกลืนกินแม่สาวผมทอง
We could have had it all, rolling in the deep. You have my heart inside, and you hate, and you played it to the beat.
สวัสดีครับ ชื่อเจษฎาชูชื่นนะครับ ชื่อเล่นแมนครับ หมายเลข 10050 ครับ
อยากบอกว่ารัก รักเธอเหลือเกิน แม้วันคืนล่วงเลยพ้นเป็นปี แต่คืนนี้ จะบอกเธอนะคนดี อยากให้เธอเชื่อฉันคนนี้